หมอยงเผยประเทศไทยมีโรคระบาดใหญ่เป็นรอบๆ 100 ปีพร้อมเทียบโควิด-19 ไข้หวัดใหญ่สเปนและอหิวาตกโรคในรัชกาลที่ 2 วันที่ 3 มิถุนายน 2564 ศ.นพ.ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ถึงกรณีโดยระบุว่าประเทศไทยมีโรคระบาดใหญ่เป็นรอบๆ 100 ปีในปีพ.ศ. 2363 โรคอหิวาตกโรคได้เกิดการระบาดใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 2 ที่มีการบันทึกกรมพระยาดำรงราชานุภาพไว้ว่าหาลงปีมะโรงคาดการว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 30,000 คนซึ่งขณะนั้นประชากรประเทศไทยก็ไม่น่าจะมากน่าจะอยู่ที่ 3-4 ล้านคนคาดการเองอัตราการเสียชีวิตก็น่าจะอยู่ที่ 1% อีก 100 ปีต่อมาในปีพ.ศ. 2461 ไข้หวัดใหญ่สเปนเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคใต้ในเดือนตุลาคมปี ศ. 2461 ในสมัยรัชกาลที่ 6 ช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 เราได้ส่งทหารไปร่วมรบกับกองกำลังฝรั่งเศสและอังกฤษในขณะนั้นประเทศไทยปกครองแบบมี 17 มณฑล 73 จังหวัด มีประชากรทั้งสิ้น 8.4 ล้านคนป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ทั้งสิ้น 2.3 ล้านคนเสียชีวิต 80,000 คนหรือคิดราว 1% ของประชากรนับเป็นการเสียชีวิตที่ไม่น้อยจากโรคระบาดโรคสงบในเดือนมีนาคม 2462 ราชกิจจานุเบกษาฉบับที่ 136 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2462 100 ปีต่อมาปี พ.ศ. 2563 เราก็ต้องเผชิญกับโรคระบาดอีกคือโรคโควิด-19 เข้าสู่ประเทศไทยในเดือนมกราคมจากหญิงท่องเที่ยวชาวจีนหลังจากนั้นเราก็พบการระบาดมาจนถึงปัจจุบันเป็น 3 รอบและเหตุการณ์ยาวมาถึง 1 ปีครึ่งแล้วยังไม่มีแนวโน้มที่จะยุติเราได้พยายามยื้อให้มีการเสียชีวิตน้อยที่สุดและรอวัคซีนมาทดแทนการติดเชื้อเพื่อให้เปรียบเสมือนเป็นการติดเชื้อแบบไม่มีอาการหรือมีอาการให้น้อยที่สุดเพื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่มีภูมิต้านทานเพื่อให้พ้นจากการเจ็บป่วยของโรคดังกล่าวสภาพดังกล่าวเราคงยอมรับไม่ได้เราจึงมีแนวทางปฏิบัติทุกวิถีทางที่จะลดความรุนแรงของโรคลงให้ได้เหตุการณ์จึงได้ยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้ทางออกในวันนี้มีอยู่ทางเดียวคือต้องทำให้ทุกคนมีภูมิต้านทานคล้ายการติดเชื้อด้วยวัคซีนถึงเวลาแล้วที่ประชากรไทยทุกคนควรจะได้รับวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิต้านทานเป็นส่วนใหญ่เกิดขึ้นให้ได้เพื่อลดความรุนแรงของโรคและอัตราการตายในที่สุดโรคก็จะสงบถ้าคนส่วนใหญ่มีภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากวัคซีนหรือการติดเชื้อ